ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนนะคะเราจะปั่นพริกกระเทียมนะคะใช้พริก อ่าจริงๆห้าเม็ดพอดีนะคะแต่พอดี Duny เจ็บท้อง <laughs> ก็คือมันเกิดกับว่าเจ็บท้องอ่อนๆก็เลยแบบใส่ลดลงมาสี่เม็ดพอค่ะ มันจะมีเครื่องปั่นเครื่องปั่นเฉพาะของเขานะคะอันนี้เป็น โอเคมากเลยนะคะมันเป็นเครื่องปั่นที่แยกกากได้นะคะ ถ้าใส่หัวอีกแบบหนึ่งก็คือจะปั่นแยกกากผลไม้ได้นะคะ Duny จะกินทุกเอ่อไม่เชิงว่าทุกเช้าหรอกค่ะก็คือเหมือนกับว่าเช้าไหนอยากกินก็จะปั่นน้ำผักกินกันค่ะก็คือจะปั่นแครอทหนึ่งลูกแอปเปิลเขียวหนึ่งลูกนะคะอันนี้เครื่องนี้แบบดีมากนะคะปั่นน้ำผลไม้ได้แยกกากได้แล้วก็เอามาปั่นกระเทียมได้และจริงๆมันมีหัวปั่น อีกแบบหนึ่งด้วยค่ะยังไม่เคยลองใช้เลยค่ะว่ามันใช้สำหรับปั่นอะไรแต่ไอตัวนี้คือปั่นพริกกระเทียมค่ะหมุนให้ ล็อกแล้วก็ปั่น เนี่ย ใช้เวลาแป๊บเดียว ได้ละ perfect มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถอด เตรียมไว้ ค่ะน้ำยำที่คลุกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไปลงไปยำเลยนะคะ แล้วก็ผักค่ะ แล้วก็คลุกเลยนะคะ ค่ะ เธอเราใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไปด้วยนะคะ นี่ มาค่ะทำทานยำด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นยำหมูสับนะคะ ใส่ไข่เยอะมาด้วยนะคะ แล้วก็นี่ยำนะคะ หน้าตาตามนี้เลย แล้วก็จะมี ค่ะ นี่เลย ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอัดวิดีโอ Oppo เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยทำไมมันแบบ ดูบวมบวมแต่รูปถ่ายเนี่ยดูผอม แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยมันเหมือนมันซูมเข้ามาใกล้อะค่ะ
เก็บความรู้สึกนั้นไว้ หรือเพียงแค่พูดตรงๆออกไป อยู่เป็น
มีไวน์เหลืออยู่หน่อยนึง
ก็ให้รอให้เลิกกับเขาไม่นานจะดี
อืม
ไม่ต้องคำถามว่าคำ
อร่อย
จะไปจะเก็บรักษาทั้งดวงใจ เชื่อใจตัวเองสักครั้งโดยไม่กลัวว่าใจจะพังจะปุกน้ำและลุยไฟก็พร้อมพยายามเป็นคนที่ใช่แต่คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามไม่ว่าเธอต้องการอะไรหามาให้เธอได้ทุกอย่าง ยังคงไม่ยอมแพ้ไม่ใจจะอ่อนแอเท่าไร ค่ำคืนที่มืดมนจะไม่ต้องกลัวอะไรเหน็บหนาวจนตัวสั่นแต่เพียงแค่กอดฉันไว้ไม่นานมันคงจะดีดีกว่านี้ใช่ไหม เพราะฉันแค่กลัวกลัวจะทนไม่ไหว แค่อยากมาหน่อยได้ไหมให้ใจตรงกัน แค่อยากจะยืนตรงนั้นยืนอยู่ข้างข้างเธอรู้เดียวไม่มีทาง เพราะเธอยังลืมเขาไม่ได้แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งเธอคิดถึงฉันขึ้นมา แค่กดเบอร์โทรมาหาฉันจะรีบไปไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน
อร่อย
บนโลกนี้ แค่อยากมาหน่อยได้ไหม
ผักเยอะ
ตรงกันแค่อยากเป็นคนคน
ทำเองนะกินผักเยอะมาก
ข้างเธอรู้เดียวไม่มีทาง เพราะฉันแทนเขาไม่ได้แต่หากวันใดวันหนึ่งเธอคิดถึงฉันขึ้นมาแค่กดเบอร์โทร
ไม่ผักเยอะมาก
จะรีบไปไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ที่ไหน ฉันจะไป
ช่วงนี้เนาะโรคอะไรเยอะเลยอะค่ะ พยายามไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เสร็จงานอะไรก็กลับบ้านเลย พยายามที่ไม่ไปสั่งไม่ไปที่ที่มีคนเยอะอะค่ะ น่ากลัว หน้ากากก็หายาก แล้วก็มีก็แพงอะแบบกล่องหนึ่งแปดเก้าร้อยเงี้ย โอ้โห ซื้อไม่ลงอะ
ตอนจีบแรกแรกเธอพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนไม่จีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป ก่อนจะเดินจากไปมันมีเรื่องราวซึ้งๆมันมีความทรงจำที่ทำให้เรานึกถึงว่ามีความสุขแค่ไหนได้อยู่กับคนคนหนึ่งจะหลับจะนอนกลางคืนตื่นเช้ามีเธออยู่ตรงนี้นับตั้งแต่วันนี้ก็คงไม่มีวันนั้นวัน
อร่อยมากเลยเธอ
ตอนนี้มาจาก
ซีซัด
กันแล้วเธอก็ควรจะบอกฉันปล่อยความรักของเราที่มีให้มันเป็นแค่ความฝันแรกเธอพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่ง
โบท็อกมาหน้าก็จะตึงๆโบมาได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เธอลาพักร้อนไม่จีบ
แต่เวลาเคี้ยวอะไรก็จะแบบ
จะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็น
เคี้ยวยากนิดนึง
เมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหม
เคี้ยวไม่แหลก
คนคนนี้จะได้เดินจากไป ถึงแม้จะเศร้าเสียใจแต่เตือนตัวเองยังมีพรุ่งนี้และมันจะผ่านไปเป็นบทเรียนในชีวิตเอาความทุกข์ลอยไปให้ไกล
โอ้ sorry นะคะ
อย่าไปคิดจด
เดี๋ยวปิดประตูห้องน้ำ
สมองมันเป็นพิษจากเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีความเจ็บจะหายไปฉันไม่โทษเธอเลยที่ผ่านมาฉันก็ไม่โทษใครเมื่อเธอเลือกแล้วเมื่อฉันเลือกแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรที่ฉันต้องโศกเพราะสวรรค์ลงโทษของตอนที่แรกแรกเธอพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนไม่จีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินจากไป
แซ่บ ทานข้าวด้วยกันนะคะ มื้อเย็นแค่นี้นะคะ กินแค่ยำโอเค งั้น Duny ขอตัวไปทานแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวในวิดีโอมันจะนานเกินไปค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ว่าจะเช้าจะสาย